คอยสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ครั้งละ 10 นาที เป็นการชาร์จแบตเตอรี่จริงหรือเปล่าคะ ความจริงนะคะ การสตาร์ทรถเนี่ยทิ้งไว้ 10 นาทีเนี่ย มันไม่ได้ช่วยในการชาร์จแบตเตอรี่เลยนะคะ มันจะเปลืองน้ำมันเปล่าๆค่ะ หรือว่าทำให้เหม็นควันเสียเวลานะคะ และอาจจะทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยหมดไวขึ้นก็ได้ค่ะ เพราะสาเหตุเพราะอะไรคะ 1 ค่ะ รอบเครื่องไม่สูงพอนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเดินเครื่องเบาเนาะประมาณ 700ถึง900 รอบต่อนาทีใช่ไหมคะ กระแสเนี่ยก็คือจะไม่จะเพียงพอแค่เอาไปจ่ายให้ระบบนะคะต่างๆนะคะ แต่ไม่พอที่จะไปชาร์จให้แบตเตอรี่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย เราก็คือต้องเร่งเครื่องนะคะ ให้ได้รอบตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,000 นะคะ รอบต่อนาทีเลยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะเอาไปชาร์จนะคะ แบตเตอรี่นะคะ 2 ค่ะ ระยะเวลานะคะไม่เพียงพอนะคะ แค่ 10 นาทีเนี่ยอาจจะทำให้แบบว่า ชาร์จไฟเนี่ยได้ไม่เต็มที่หรือว่าอาจจะชาร์จไฟได้แบบไม่เต็มเลยนะคะ และ 3 ค่ะ การสตาร์ทแต่ละครั้งเนี่ยมันดึงไฟออกจากแบตเตอรี่จำนวนมากนะคะ มันอาจจะแบบว่า เหมือนที่เราอะค่ะ เอาน้ำนะคะ ไปใส่ถังแล้วตักน้ำในถังออกไม่ได้เติมนะคะแบตก็คือน้ำก็คือจะหมดไปก็คล้ายๆเหมือนกับแบตเตอรี่อะค่ะ เราสตาร์ทอย่างเดียวเราไม่ได้ชาร์จนะคะ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดไปได้นะคะ และสำหรับใครนะคะอยากได้นะคะ สาระดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะ ติดตามหรือว่าทักไลน์ Dr. Green ไว้นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยค่ะ